คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมสมบัติของพูดจิ๋วนะทุกคน จากค่าย PG นะจ๊ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลย โอเคนะคะ ก็ไปปรับเบ็ดแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะจ๊ะ วันนี้พกทุนมาที่100 บาทเลยนะทุกคน อ่ะ ไปดูกันสิว่าวันนี้จะจ่ายหรือเปล่า <laughs> โทษทีทุกคนกดผิด ลืมไปว่าเอามา100 บาทนะ จะเล่นเบ็ด50ได้ไง มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม กด2ทีมันก็หมดแล้วสิทุกคน สวยนะ สวยนะ สวยเด้อ คอมโบมาดีนะ ว่าไม่ได้นะ อุ้ย จริงปะเนี่ย มี free spin ด้วยทุกคน เอาละเป็นเรื่องแล้ว 15 รอบนะคะ หมุนฟรีไปลุยกันเลยจ้า โอ้โห มาเร็วว่ะ มาเร็วกว่าที่คิดนะ เบ็ด10 บาทจะไปถึงไหนอ่ะ ไปดูกันเลย ตั้ง15 รอบเนี่ย โอเค ยังไปต่อได้อยู่นะ คอมโบกันไปยาวๆเลยจ้า ตอนนี้คูณ4แล้วนะคะโอ้โห ตัววายมาแบบนี้ก็สวยดิพี่ อ่ะ ต่อเลยตัวคิวตรง โอ้ย ยังไง ตัวคิวต้องมาแล้วนะข้างหน้า อย่างนั้นแหละสวย โอ้โห อ้าว ถังเบียร์ว่าไง เต็มเต็มหน้ากระดานเลย สวย โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้คูณ9แล้ว ตัวคิวต้องเข้า โคตรสวยเลย โคตรสุดอ่ะ เอาดิ เอาดิ รางวัลก้อนโตมาแล้วจ้า โอ้โห ดอกนี้มันแน่จริงๆทุกคน มันแน่นๆเลยนะ รางวัลระดับซุปเปอร์เลยนะคะโอ้โห bet 10 บาทเองนะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะดอกนี้เราได้มาทั้งหมด764 บาทเด้อ โอ้โหสุดว่ะ สุดจริงๆไปกันต่อเลย ตอนนี้ตัวคูณเนี่ยขึ้นเป็นคูณ12ไปแล้วนะ คูณ12แล้วนะจ๊ะตอนนี้นะ โอ้โห ได้เรื่อยๆเลยตอนนี้คือขึ้น1,000แล้วเนี่ย ขึ้นเป็นพันละ สองรอบสุดท้ายว่าไงเอ่ยว่าไง ตัวเคมาได้อยู่ได้อยู่ ต่อเลยต่อเลย สวย เยี่ยมโอ้โหดอกนี้แพงตัวแพงด้วย โอ้โห แล้วไงแล้วไงใครแคร์ โอ้โหเอาเรื่องสุด จัดไปอีกหนึ่งโอ้โห คูณ17อะทุกคน เบส10 บาทเองนะ ระดับซุปเปอร์นะคะได้มา 1,539 นะจ๊ะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ยังไงโอ้โหเรียบร้อยเลย แต่อีกแล้วครับท่าน โอ้โหระดับซุปเปอร์ 1,300 เอ้ยไม่ใช่ 1,038 บาทโอ้โหตื่นเต้นมาหน่อยทุกคนรอบสุดท้ายละ ตัว A ยังไงจ้าตัว A ต้องตรงกลางแล้วป่ะ โอ้โอเคจบรอบนะคะ15รอบสูงสุดคูณ20นะที่เราทำกันมานะ 3,509 บาทนะทุกคนโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เบส10 บาทเองนะ จากที่เอามา100อ่ะทุกคนอะตอนนี้เรามีทุนละไปเล่นเบส50กันเลย เอ้ยตัว A ตัว A ต้องมาตัว A เอ้ยตัว A ต้องลงแล้วต้องลงแล้วลูก เอ้ยยังไง สวยเลยจังหวะนี้ เต็มแบบนี้ จุกจุกไปเลยจ้า เข้าดีมากๆเลยนะคะ คอมโบคือไหลลื่นปลื้ดลื่นปื๊ดเลยนะ รางวัลเมกา 2,167 บาทนะคะ สุดจริงไม่ติงนังนะจ๊ะบอกเลยเว็บนี้นะ PK Slot นะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เว็บดีบอกต่อนะจ๊ะเว็บตรงแน่นอนค่ะ ไปใน bet 100กันเลยนะจ๊ะ ขอให้เข้าฟรีเกมนะ เอ้ยยังไง คอมโบดีมากตอนนี้ บอกเลย โอ้โห วายมาโคตรดีเลยทุกคน อุ้ย โอ้ยติด free game อีกแล้วทุกคน มันติดในจังหวะที่กำลังไหล combo อีกแล้วจ้ะ เหมือนดอกเมื่อกี้เลย โอ้โห 15 free game เอาไปดูกัน ไปดูกันจ้ารอบนี้จะโบ๊ะบ้าอีกหรือเปล่านะ bet 100เด้อ เอาเรื่องนะจ๊ะ อย่าทำให้ผิดหวังนะคะ พูดจิ๋วนะ มา ดูท่าทางน่าจะจ่ายดีอยู่นะคะ ใครกำลังดูอยู่รีบไปกดเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ เกมนี้เลยจ้ะ พูดจิ๋วนะคะ ตอนนี้กำลังแจกอยู่นะ โอ้โห ทำไม bet 100มันเงียบๆแบบนี้ล่ะคะเนี่ย ไม่เอาสิ ไม่เอาสิ มาหน่อย มาหน่อย วายมาแบบนี้ดิ สวย ไปต่อเลย ตอนนี้เก็บมาได้คูณ5เองนะ มาจัดมาหน่อย วายมาแล้ว วายมาแล้ว สวยเลยดอกนี้ เรียบร้อยเต็มหน้ากระดานจ้า สวยสวยสวย เอาอีก เอาอีก ตัวคิว ตัวคิว เอ้ย โห ได้เรื่อยๆเลย ตอนนี้คือไหลลื่นดีมากๆเลยทุกคน โอ้โห เสียดาย แอบเสียดาย มันไม่มีช่องตรงกลางอ่ะทุกคน ไม่งั้นนะได้แตะอีกรอบนึงอ่ะ โอ้โห ระดับซุปเปอร์นะคะ ได้มา 7,645 นะจ๊ะ ปังไม่ไหวค่ะ สวย ไปกันได้เรื่อยๆเลยแบบนี้คือที่สุดแล้วนะ คอมโบไหลดีแบบนี้โคตรชอบเลยทุกคน ตัววายมาอีกแล้ว โอ้โห เสียดายตัวเจไม่อยู่ตรงหน้าข้างหน้านะ ตอนนี้คือคูณ 13 แล้วนะคะ เหลืออีก 3 รอบนะทุกคน เหลืออีก3รอบเท่านั้นนะ ยังไงเอ่ย ต้องจัดแล้วแม่ มาไหลๆมันเลย สวยตัววายมาแบบนี้อีกแล้ว เอาล่ะ เอาล่ะ ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วทุกคน มา ตอนนี้ตัวคุณ โอ้โห นี่ไง สุดเลย สุด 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 เอาดิ เอาดิ โอ้โห สวยมาก สวยแบบตะโกนเลยทุกคน แบบดีเวอร์อะแจกอะไรขนาดเนี้ย โอ้โห ดอกนี้แน่นๆเลยนะระดับซุปเปอร์นะจ๊ะ 15,390 บาทจ้ะ สองรอบสุดท้ายอุ้ยโอ้โหดอกนี้ แน่นๆเลย 10,200 โอ้ยตายแล้วจะมีอะไรดีเท่านี้อีกไหมไม่มีหรอก โอ้โหเว็บตรงมันต้องอย่างนี้ แจกโคตรดีแตกโคตรบ่อยต้องแบบนี้เลยจ้า บอกเลยไม่เสียแรงแน่นอนที่ได้กดเข้ามาเล่นนะจ้าบอกเลย ระดับซุปเปอร์อีกแล้ว โอ้โหรอบสุดท้ายยังไง ยังไงจ้าพี่จ๋า โอเค จบรอบกันด้วยเงินรางวัลที่ 35,095 บาทนะทุกคนสุดยอดจริงๆค่ะปรบมือบราโวเลยนะจ๊ะ very good มากนะทุกคนกำไร 30,000 กว่าเลยจ้าจากทุน100ของเราเนี่ยปั่นกันไม่ได้ถึงขนาดนี้นะสุดยอดมากๆเลยนะคะใครสนใจนะกดลิงก์เลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะบ๊ายบาย